ยางมันอันตราย
ลุงจ่าลุงจ่าอยากเล่า
คุณผู้ชมวันนี้ลุงจ่าจะพาไปเยี่ยมแปลงโคกหนองนานะครับ
เรื่องราวมากมายเกษตรวันหยุดก็มี
ที่
วิถี
ตำบลตลาดโพธิ์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ของคนบ้านนอก วิถี ของคนบ้านนอก ลุงจ่าขอบอก สัมมปีกับลุงจ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาครปทุม อยู่บ้านตลาดโพหมู่2ตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศนะคะ ทีนี้โครงการ3 ไร่นะคะนี่ก็ประมาณมา3 ไร่ ก็ได้ลงไม้สูงก็จะมียางนานะคะ มียางนา มีไม้แดง ซึ่งไม้แดงเป็นไม้พื้น เดิมนะคะ จะปลูกง่าย ไม้แดงปลูกง่ายค่ะ อันนี้ไม้แดงประมาณ2 ปี อันนี้ก็ยางนาไม้สักก็ปลูก ข้างบ่อก็จะเป็น ที่บ่อก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะคะเป็ดก็จะลงเล่นน้ำในบ่อ
พี่สาครเล่าให้ฟังว่า เนื้อที่ของพี่สาครทั้งหมดนะครับจำนวน 66 ไร่ โดยแบ่งมา ทำ โดยการปลูกพืชผักต่างๆ ปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับ ปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับ อย่างเช่นปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกข้าวนะครับ แล้วก็ เหลือพื้นที่ไว้ประมาณ 5 ไร่นะครับ แบ่งเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ 2 ไร่นะครับ แล้วก็อีก 3 ไร่ก็ พี่สาครมาเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดลกับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลำปลายมาศนะครับ
ขาย ตะไคร้ตรงนั้นไม่ให้ สองชั้นนะบอกมีบ่อไม่ขายเพราะว่าจะเลือกขยายบ่อไม่ให้น้ำ
ใช้เวลา 2 ปีนะครับพี่สาครก็บอกผมว่าทำอยู่คนเดียวนะครับ เนื่องจากพ่อบ้านก็เป็นผู้นำก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ
ล็อกตรงนั้น
ก็เหลือแต่พี่สาครที่เอาพืชผักต่างๆมาปลูกนะครับ ดูแลอยู่คนเดียว แล้วก็เจาะน้ำบาดาลนะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
เขาคิดเป็นกิโลไม่ใช่เหรอ
เพื่อเติมน้ำเข้าไปนะครับ สิ่งที่พี่สาครนะครับ มีความยากลำบากที่สุดก็คือในช่วงหน้าแล้งนะครับ
คือตรงไหนที่ว่างๆก็ให้ปลูก
หน้าแล้งนี่น้ำไม่ค่อยมีนะครับ น้ำก็จะหมดจะแห้ง
แค่นั้นแหละ
โดยสภาพดิน
อันนี้คือ
แถวนี้นะครับ
เต็มเลยค่ะถ้าไอ้
ไม่สามารถที่จะ
พื้นที่ไอ้
อุ้มน้ำนะครับน้ำพอถึงหน้าแล้งน้ำก็แห้งเกือบหมด
ที่จอน้ำไว้ เล็กๆอยู่นะคะ นี่ค่ะกระเจียวขาวเรียงเล็กๆ นี่คือกระเจียวขาวค่ะ เป็นมากมาก ตรงนี้จะเป็นกระเจียวขาว กระเจียวขาวค่ะหน้าที่น้ำเรายังไม่เพียงพอเพราะว่าเจาะบาดาลไม่ได้ค่ะน้ำที่นี่เค็มมาก
เออทำไมขยันจังทำกี่คนนี่
ก็ทำคนเดียวหัวหน้า
ฮะ
ทำคนเดียวค่ะ
ทำคนเดียว
แฟนก็ไม่ได้มาช่วยแฟนก็เป็นที่นา จ้ะต้นแดงต้นไม้แดง เอาตะไคร้2,000ไม่ได้ก็ไปแล้ว ตะไคร้เมื่อก่อนตะไคร้
ทำวะ
มีผักหวานแต่ผักหวานต้นยังเล็กอยู่ค่ะ ก็จะปลูกพริก ก็เริ่มทำทีละน้อยอะค่ะ มีแฟงค่ะ มีผักแฟงก็จะมีประมาณมะนาวเก็บไปกิน
อันนี้คือแปลง3ไร่เนาะ
ใช่ค่ะแปลง 3 ไร่
แปลง 3 ไร่
ก็จะมี
จำได้ไหมว่าขุดปีไหน
ที่ไหนคะเนี่ย64
64เนาะปี 64
ค่ะ 2 ปี มะพร้าวก็คลองตามคลองไส้ไก่ก็จะปลูกมะพร้าวนะคะ
อ๋อปลูกมะพร้าวด้วย อันนี้แค่ระยะเวลา2ปีกว่าๆเนาะ
ค่ะ2 ปี
โอ้เห็น
อันนี้มะพร้าว
เหมาะแล้วนะที่จะให้ท่านนายอำเภอมาเนี่ย
คือเริ่มโซนที่เราจะทำได้
อืม มันก็เลยบ่ได้เป็นปัญหาเนาะปกติถ้าปลูกไม้ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นปัญหากับข้างเคียงกับพื้นที่ข้างเคียงอะนะฮะ
ทำเป็นโคก
ในการปลูกทุเรียนที่ถูกต้องมันต้องยกร่องแบบนี้แหละ มันต้องยก
เดี๋ยวดีวันไหนเลยตอนไหนแรง หลายเสียชีวิตลงกะ
อืม
ก็เลยห่าง ห่างกัน
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผู้ที่ทำโคกหนองนานะครับ แล้วก็ มีความขยันแบบ
ดูก่อนเอาวันนั้นเผื่อหัวหน้าสวนเข้ามา
ขยันมากๆนะครับ จะทำให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งพี่สาครก็เล่าให้ฟังว่า ในแต่ละอาทิตย์นะครับก็จะมีรายได้หลายๆอย่างจากแปลงโคกหนองนา
มันมีเวลาได้คุยกันนะ
อย่างเช่นกล้วยนะครับก็
เวลาก็
เออ
จะมีผู้มาสั่งนะครับ
นี่ต้นละ 600,000 เนี่ยนี่
แล้วก็มารับซื้อถึงสวน
ตอนนั้นเนาะ
ตะไคร้นะครับก็มีคนมาสั่งไว้นะครับ
แต่ใส่มัน มันจะ
พืชผัก
เป็นไม้ลงมา
ต่างๆที่ปลูกแบบผสมผสานนะครับ โดยไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับก็
หมายคือเดิมเหมือนไอ้ที่ทำแล้วก็มา
มีคนมาซื้อนะครับ มาสั่งซึ่งเป็นเจ้าประจำก็ทำให้พี่สาครนั้นมีรายได้ตลอด นอกจากปลูกต้นไม้ปลูกพืชต่างๆแล้วนะครับ พี่สาครก็ยังเลี้ยงเป็ดนะครับ แล้วก็เลี้ยงไก่เนื้อด้วยนะครับ ซึ่งโอ้พี่สาครนี่ เขาบอกแทบจะทำคนเดียวนะครับ ก็อาจจะมีจ้างคนอื่นบ้าง แล้วก็พ่อบ้านก็มีภารกิจแทบไม่ได้ช่วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความขยันของพี่สาครนะครับ ที่ ขยันมากๆเลยนะครับทำให้ประสบความสำเร็จวันนี้นะครับ ผ่านมาแค่2ปีนี้ก็ เกิดรายได้นะครับ ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ และเกิดความยั่งยืนด้วยครับ
เป็ดลงเล็ดน้ำ
อืม เป็ดได้ยังเนี่ย อืม โอ้นี่ไก่หยังไก่พันธุ์หยัง โอ้
ไก่เบตง